เกิดในไทย
มาเกิดในไทย
ชื่ออะไร
ช้างอ่ะ
ใช่ครับ
ช้างเป็นคงคงจริงอยู่เมืองไหหลำ
เมืองไหหลำ
ไหน
เมืองไหหลำฉันมีชื่อฉันมีชื่อว่าชำฉีหลีเกี่ยวหวด
โอ้โห มาไกล ชำฉีหลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด
ชำฉีหลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด
ลวดเกี่ยว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกับลวกเลยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนั่นนะ
เอามาทำไมล่ะเออ
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันเป็นเป็นของจริง
แล้วมานี่คือทางบ้านรู้ไหมที่มาเนี่ย
ทางบ้านก็รู้
รู้มีฐานะไหมทางบ้าน
โอ้ยทางบ้านมีฐานะบ้านฉันมีฐานะนะ
มีมีตังเลย
ฐานะร่ำรวย
อ่าฐานะร่ำรวยนี่แหละพ่อกับแม่นี่มีอาชีพต่างกัน
พ่ออาชีพหนึ่งแม่อาชีพหนึ่ง
อ่าพ่อช้างอ่ะมีอาชีพทอคิง
ฮะ
ทอคิงอ่ะ
อะไรวะ
ทอคิงอ่ะ
ทอดแห
อ่า
ทอดแหก็ทอดแหดีถอยหยี ทอดแหไปสิ
ทอหิง
ทอดแห
เออ พ่อฉันมีอาชีพทอหิงไงวันนั้นพ่อฉันออกทอหิงกลางทะเล
พ่อไปทอดแหกันทะเล
อ่าพ่อฉันก็เวียงหีไปเลย
เวียงแหไป
เวียงไปเลยเจ้ากรรมไง
อ่า
หีติดต่อ
แหติดต่อ
ไอ้ติดเอาต่อเขาแล้ว
อ่า
ได้พ่อฉันก็ดึงกึดกึดกึดเอ๊ะดึงหีไม่ออก
ดึงแหไม่ออก
ดึงไม่ออกดึงไปดึงมาหีขาดเลย
แหพ่อขาดเลย
เออแทบร้องให้หีขาดเลย
อะแล้วทำไงอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้จะทำไงเลยแบกหีกลับไปบ้างให้แม่เย็กให้
แบกแหกลับไปบ้าน
ให้แม่เย็กให้
แม่ทำอะไรเนี่ย
เย็กไงเย็กจักอ่ะ
อ๋อแม่มีอาชีพเย็บจักร
แม่ฉันมีอาชีพเย็กจัก
อ่า
เย็กจัก
แล้วแม่ซ่อมแหได้ไหม
ซ้อมได้ซ้อมได้ก็ฉันก็ไปนั่งดูพ่อกับแม่เขาเย็กกังไง
เออ ไปนั่งดูพ่อกับแม่เนี่ยเย็บแห
อ่าก็ไปดูนั่งเย็กกังตอนนั้นฉันเด็กๆฉันยังเย็กไม่ค่อยเป็นฉันก็นั่งดูพ่อแม่เย็กกังเย็กไปเย็กมาโอ้พ่อกับแม่ทะเลาะกันอีกแล้ว
ไม่อ่ะ
ทะเลาะกันก็พ่อเย็กหีปิดเลย
แหมันขาดไปเลย
เออผัวเจียนเจียนนะฉันผัวเจียนเจียนนะ
อ๋อพูดจริงๆเลย
เออปีเลย
อ๋อแหที่เย็บนะทะเลาะกันก็เย็บไปเย็บมาแหปิด
ปีเลย
โอ้โห
อาชีพพ่อกับแม่มึงเริ่มจังไรยังไงนะ
พูดไม่ค่อยชัดนะ
อ่า
อ๋อแล้วเป็นแค่พ่อกับแม่เหรอครับ
โอ้ยเย็กกันทั้งบ้างเลย
อะเย็บกันทั้งบ้านเลย
อ่า
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องในสามคงลงช้างด้วย
อ๋อ
อ่า
พี่สาวก็เย็กเก่งพี่ชายก็เย็กเก่งตอนนี้พี่สาวตายคาจักไปแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
เย็กทั้งวันทั้งคืนเลย
ไม่พักผ่อนเลย
ไม่มีเวลาพักผ่อน
เออบอกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุด
ไม่งั้นไม่รวยจะทำงานหนักขนาดนี้
โอ้ยแต่ตอนนี้พี่ชายช้างยังเย็กอยู่นะ
โอ้ โห เก่งเก่ง
เออรู้รู้จักพี่ชายช้างเปล่า
ใคร
พี่เบียส พี่เบียสพี่เบียสเบลเลอร์เนี่ย
พี่บิ๊ก
อ๋อไอ้บิ๊ก
พี่บิ๊ก
เออพี่เบียสเนี่ยเย็กเก่งมากเลยนะ
พี่บิ๊กเย็บเก่งมากเลย
โอ้ยได้ถ้วยทุกที่เลย
รอ
ไปเย็กมานี่กะโหลกเย็กก็เป็น
กระโดด
ตะแคงเย็กก็ไล่
โอ้โห
วันนั้นได้ถ้วยมาตีลังกาเย็ก
โอ้ย
ตอนนี้เขามีฉายาเป็นของตัวเองแล้วนะ
ฉายาอะไรครับ
จอมยุคผู้ยอกเย็ก นี่ฉายาของเขา
อะไรเราอ่ะ
อันนี้ช้างเย็กไม่ค่อยเก่งอ่ะช้างตีลังกาเย็กไม่ไล่
อ๋อ
ช้างถนัดก้งโค้งเย็กอย่างเดียวเลย
ถ้าโกงโค้งได้ก็เป็นอาจารย์ได้นะครับ
นี่ตอนนี้มีลิเกเด็กศรรามก็ไปหัดเย็กกับพี่ช้างคงหนึ่งนะ
ลิเกเด็กศรรามก็ไปหัดเย็บกับพี่ชาย
อ่า
เขาคือใครครับ
เขาเขาชื่อคุงอะไรนะนึกไม่ออกคุงคุงหลอกทองอะไร
เฮ้ย
ดอกดิน
เออนั่นแหละหลอกลิงนั่นแหละ
ดอกนี้นี่ไปให้พี่ชายคุณเย็บผ้าให้ไปสอนวิชาเย็บ
เออ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ก็สบายไปแล้วไง เออมึงลิงกูเริ่มพังแล้ว